ที สอง ในบริบทของหุ้นไทย น่าจะหมายถึง Trading Alert Level สอง ซึ่งเป็นมาตรการกำกับการซื้อขายของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เซ็ต ที สอง Trading Alert Level สอง คือระดับที่ สอง ของมาตรการกำกับการซื้อขายสำหรับหุ้นที่มีการซื้อขายผิดปกติ หรือที่เรียกกันทั่วไปว่า ติด Cash Balance ซึ่งมาตรการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อลดความร้อนแรงของการซื้อขาย เงื่อนไขของหุ้นที่ติด ที สอง จะเข้มงวดกว่า ที หนึ่ง Trading Alert Level หนึ่ง โดยปกติจะมีข้อจำกัดหลักๆ คือ ต้องซื้อขายด้วยบัญชี Cash Balance เท่านั้น นักลงทุนต้องวางเงินสดเต็มจำนวนก่อนซื้อขาย เหมือน ที หนึ่ง ห้ามคำนวณวงเงินซื้อขาย ห้ามเป็นหลักประกันเช่าห้ามโบรกเกอร์ใช้หลักทรัพย์ดังกล่าวเป็นหลักประกันในการคำนวณวงเงินซื้อขายหลักทรัพย์ในทุกประเภทบัญชี ห้าม Net Settlement ห้ามหักกลบราคาค่าซื้อกับราคาค่าขายหลักทรัพย์เดียวกันในวันเดียวกัน ซื้อและขายหุ้นตัวเดียวกันในวันเดียวค่าขายคืนจะเป็นวงเงินในวันทำการถัดไป